มาแล้วครับ อย่างสิ่งแก้ว เราจะไปเที่ยวบนเขากันนะครับ ท่าเรือชาติการ
บอกไปวิ่งเลยแล้ว
เออโชเฟอร์อย่างซิ่งเลยครับ
แล้วแล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย จะบอกแล้วว่าขี่ข้ามสะพานไปเนี่ย
ยั่ว นี่ครับข้ามแม่น้ำครับ ข้ามแม่น้ำ
ยากยากกลัว
นี่ครับแม่น้ำ เปลี่ยนเกียร์ครับ โอ้โห มาแล้วครับขึ้นเขาครับ นี่แหละครับโพด
เขาฝากเขาฝากวัดเขา
ครับนี่ไล่ครับโอ้โห เป็นไง ครับ นี่ครับบรรยากาศบนเขาครับ ว้าย โอ้หดหนักแขนทรหด นี่ครับหน่อไม้ ตำบลเขื่อนครับ ทางขึ้นบ่คือบ่คือศรีสะเกษเด้อ ด้านแห้งโพด ว่า กำลังถ่ายอยู่ นี่ครับบนเขาครับบ้านผม พิษณุโลก ครับ คนบนเขาครับ
คันนี้ลงนี้ โอ้ยอยู่นั่นเลยพอลงสิ
ลงอีกครับ โอ้ พอเอาไปให้พ่อดู อะไรแกดับ เขา
ทำอะไรอะน่ะ
แกเกียร์ไง แกดับ ยังไงอยากขี่ใช่ไหม
เอาจับไหมอ่ะ
จับเลย
เออ
เดี๋ยวก็ดูเขาคอมเมนต์ว่าไง มาแล้วครับลงเขาแล้วครับ ตอนนี้ครับ ลงเขาครับ
ปากโอ้
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อลงเขาแล้ว โอ้เห็ดเห็ดอยู่ที่คอน
เย้
อยู่อ่ะ ต้องไม่ตายเลย เอาละครับ พานนำทางของเรานะครับ
ไหนอะถึงยัง ถึงยัง
ยัง
ฮะ
ใกล้แล้ว
ไกล
ใกล้แล้วไปแล้วครับ โอ้หน่อไม้เต็มเลยครับพี่น้อง บนเขาครับ
ใช่
นี่ครับมีคนตามหลังมาครับ นี่วิบากของเราครับ ไกด์ไลน์ของเรา นี่ขึ้นวิบากครับ พ่อครับ พ่อ
เอาข้ามสะพานไม้นี้
เออ
ไม่มีหลายอันแล้ว
ขึ้นเขาเลย โอ้ดูครับดูทางครับ โอ้ หน้าเบาจริง ถ้าหน้าเบามันขึ้น
ไปนั่งน่ะ
เอาละครับผมเปลี่ยนมานั่งหน้าแล้วเด้อ อาจวด นะครับโชเฟอร์เอ้โชเฟอร์หาเกียร์อยู่ โอ้มีรถสวน มีรถมาครับข้างหน้าครับ